เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยผมเจอไวร้ายทุกคนผมเจอไวร้ายทุกคน โอเคครับผมก็ขอกลับสวัสดีนะครับผมนี่ขอต้อนรับสู่ช่องปีโป้เลนเกิดอีกแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม GTA V Mode Offline กับ mod ของ The Flash แต่ไม่ใช่ที่ The Flash เป็นโซงครับผมเป็นตัวตั้งของซีซั่น2ถ้าทุกคนดูซี The Flash ซีซั่น2คือถือว่าก็ dark อยู่เลยเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้มาเล่นโชว์อะไรหรอกวันนี้จะมากวนส้นตีนวนเมืองกันเหมือนเดิม เอ๊ะใช่ไหม วันนี้มาป่วน วันนี้เรามาป่วนเมือง พูดซ้ำทำหำอะไรอ่ะ วิ่งเลยวิ่งแบบรวดเร็วนี่ โอ้โหรถถึงกับล้มเลยเหรอ อย่ารู้ยังขับได้อีก ไม่สนหรอก เย้ นี่ โอ้โห สัตว์ยังเว้ย โดด โอ้ เฮ้ย ต้องพายุ นี่เปิดได้พายุเลยตะกี้พายุว้าว ว้าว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  เฮ้ย โอ้รถเกินกับกระเด็นกันเลยว้าวลุงโอเคไหมลุง คุณดูไม่ค่อยโอเคนะเท่าไหร่นะ ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละมันไม่โอเคอยู่แล้วสินะ ไอ้ มัดสายสมบัติคือ วันนี้ขอบคุณสำหรับคนที่คอมเมนต์ด้วยอยากผมว่า The Flash พี่ก็จัดให้แล้วนะครับน้องๆ ดูครับผม The Flash คนนี้จะเป็นพระเอกให้ดูเองว่า The Flash คนนี้จะแข็งแกร่งขนาดไหน หยุดเลยหยุดเลย Stop your mouth shut the fuck up เฮ้ย กินโดนัทไม่แบ่งผมมาคุณยาย เอ้า บักขำยายนี่บักคานี่แม่โคตรแม่งบ้า มึงเป็นบ้าบ่ เป็นมัดยิบมันแล้วกันนะครับผม วันอาจารย์ยิบมัน วันอาจารย์ยิบมันจะโจโจโจชิงโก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 โกโกเกรีย เอา จากสวยซ้อนครับผมแหมต่อยเสร็จโดนแล้วชนอีกสวัสดีครับคุณตำรวจคุณคิดว่าคุณจะฆ่าผมได้หรอครับ บอกว่าอย่าใช้อาวุธบอกว่าจะอย่าใช้อาวุธผมไม่ใช้อาวุธนี่ไง โอ้โหยังจะไม่ใช้อาวุธกับผมอีก ก็บอกว่าอย่าใช้อาวุธยังไงเล่า เข้าใจไหมเนี่ยคุณตำรวจ เว้ยกระโดดแล้วก็เจ็บด้วยนะสิ ไม่ไหวแล้ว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  เรียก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  เป็นตัวร้าย ก็ ต้องเป็นวาย เฮ้ย อะไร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  อะไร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 คุณตำรวจ เหี้ยมาขัดขวางกูเหรอ เป็นเดอะแฟตก็ต้องวิ่งบนน้ำได้สิ ดูให้ดีๆแล้วกันว่าเดอะแฟตเขาวิ่งบนน้ำได้เร็วแค่ไหนดูดูเหี้ยวิ่งบนน้ำได้ ฮ่า พระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้วไอ้พนม นี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสะใจจังโว้ยใจกันเลยยังไงอ่ะ อะไรอะไรผมไม่ต่อยสัก10 หมัดเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ผมให้พี่สัก10 หมัดแล้วกัน แล้วพี่ก็ไปนอน โรงพยาบาลซะ ขอไม่เป็นไรดีพี่นายนะ พักผ่อนสมองสักวันนะพี่นะ พักผ่อนสมองซะบ้างพักผ่อนสมองซะบ้างนะพี่นะ วันนี้เดอะแฟตไม่ได้มาทำร้ายประชาชนแต่มาฆ่ากันเลยทีเดียวนะ อะไรอะไร เฮ้ย ฝั่งนี้ อะไรคุณยิงผมไม่เข้าหรอกคุณตำรวจ ดูจะได้ว่าผมเป็นใคร อ้าวอ้าว บอกว่าไม่ตายไงไม่ฟังเรื่องยังไงวะเฮ้ยไอ้แน่ ไอ้หมัดสุดท้ายหมัดแจ็คโล บอกว่าไม่เข้าใจกันหรือยังไงเอาอีก นี่โป่ง ลอยไปเลย ไง เฮ้ย เยี่ยหมัด ลมเป่าวู นี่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 ไงนี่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 ไง เอ้ยไปคุยกับรากมะม่วง อะไร เฮ้ย
What the fuck? What the fuck?
มึงต้องจมดุลมึง ต้องจมดินจมดุลอะไรกูโอ้โหหลอนซะแล้ว นี่ไง ไอ้สารเลวจมดินไปซะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยผมเจอไวร้ายทุกคนผมเจอไวร้ายทุกคน ผมเจอฮีโร่แล้วในคู่บ่าวของกูเองเฮ้ย มันอยู่ไหนวะ คุณผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวผมจะมาไปเห็นตัวดูนี่คือเขา ไม่อะไรเล่าเฮ้ยนี่ไงโดนมาดิโดนมาดิโดนมาดิก็โดนมาดิก็โดนมาดิครับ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 จังหวะนี้ผมเจอฮีโร่ทำไมเป็น The Flash มันผมเลยอ่ะมันเป็น Black Flash เหรอ เฮ้ยไวร้าย ตอนนี้ผมเจอไวร้ายแล้วคู่ปรับของฉันเองอย่างนั้นเหรอ แกเป็นคู่ปรับของฉัน หรือยังไงกันไงเราเอาเฮ้ย ต้องเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยหมัดเดียวกูร่วงเลยเหรอหมัดเดียวกูร่วงเลยเหรอหมัดเดียวกูร่วงเลยเหรอ หมัดเดียวกูร่วงเลยเหรอเออหมัดเดียวก็ร่วงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปาภาษาว่าปาภาษาว่าได้ มันปาภาษาว่าได้ อย่าเออ เฮ้ยจะตาย โอ้ย ไอ้เวนอะไรเอ้ยเฮ้ยหายไปไหนแล้วอะ เอาหายไปจากแมปเลย อย่าบอกนะว่ามันตายแล้วอะ เฮ้ยตายแล้วเหรอ ฮัลโหล น่าจะตายแล้วครับผมแต่ผมหาศพไม่เจอผมต่อยกระเด็นมาไหนไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ย นะครับผมตอนนี้ ผมได้แซลมอนมาอีกตัวแล้วนะครับผมเป็นตัวเดิมนะครับผมอยากเห็นให้ทุกคนมันรู้ว่ามันเป็นยังไง เจอท่านี่แหละเป็นยังไงล่ะ ใน ล็อกลีเป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะรู้สึกถึงความเจ็บปวดได้ยังรู้สึกถึงความเจ็บปวดได้ยังว้า ว้ากลัวแล้ว ใช่ท่าเดอะแฟตป้า มาดิครับคิดว่าพี่กลัวพี่คือตัวร้ายของเรื่องนะเนี่ย กลัวแล้ว มึงอะเป็นใครกันเล่าเป็นใครกันอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฮียนี่ ไอ้เฮียนี่กระเด็นไปดิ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 กระเด็นไปสิครับกระเด็นไปสิครับกลัวเหรอ ฮะนี่แกกลัวพี่เหรอ นี่แกกลัวพี่อย่างนั้นเลยยังไงกันเล่า อ้าวตายกระจอกจริงๆคนคนนี้นี่ครับผมศพของมันครับผม งงอย่างเลยนะแกเนี่ยฮะ แพ้ให้กับคนอย่างฉัน ก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ แต่เป็นสาวเน้นเอาไปได้ตำรวจโง่ๆอ่ะเอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ที่ผมเล่น mod The Flash หรืออยากให้ผมเล่น mod อะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมและอยากเล่นเกม GTA V ได้ 4 Days อะไรต่างๆคอมเมนต์มาได้ถ้าผมอ่านแล้วผมชอบใจเกมนั้นผมก็จะเล่นนะครับผม แล้วก็วันที่ 25 ธันวาคมนี้มีครบรอบช่องของเรานะผมอย่าลืมติดตามแล้วกันตอนนี้ 55 คนแล้วอยากจะให้ครบ100 subscriber ก่อนสิ้นปีจริงๆแต่ว่าไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ 55 แล้ว ก็ขอบคุณสำหรับคลิปที่อัพไปคลิปแรก ขอบคุณมากสำหรับยอดวิวพันกว่านะครับผมนะ วันนี้ผมก็ขอบีโบช่องของบีโบเลยต้องขอลาไปกันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปของผมนะครับผมช่วยกันกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมให้ยิ่งดีก็คือช่วยกันกดแชร์สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม